เป่าลมแล้วลูกเป่าลม ปล่อยออกใต้น้ำปล่อยออกใต้น้ำ ปะ พร้อม มา พร้อมอึ๊บ เร็ว ครับผมมาพอกันคลิปนี้ การเตะเท้ากรรเชียงนะครับทางระยะ 25 เมตร นี่ครับ จัดสรีระร่างกายให้นิ่งๆแล้วก็ตรงๆ ในน้ำเนาะครับเนาะ คือถ้าเราสามารถลอยตัวในน้ำได้ เราสามารถลอยตัวในน้ำได้ อันดับแรกเนาะครับ เวลามาฝึกว่ายท่า ฟรีสไตล์ท่ากรรเชียงท่ากบ ท่าผีเสื้อมันจะว่ายง่ายเนาะครับ เพราะเราสามารถคอนตัวในน้ำได้แล้ว มันจะฝึกง่ายนะครับ10 ครั้ง จะฝึกง่ายกว่า ฝึกง่ายกว่าที่เราฝึกเริ่มต้นใหม่ๆหลายครับ ถ้าเราพยุงตัวในน้ำได้ปุ๊บเราลอยท่าหมาตกน้ำได้ เราก็สามารถที่จะ ว่ายท่าอื่น ได้แบบสบายๆนะครับ ไปพร้อม อึ๊บ ปลายเท้านะปลายเท้านะ นี่ครับ เทคนิคในการว่ายท่ากรรเชียงต้องดันอากาศออกทางจมูกได้อย่างเดียวนะครับ สวัสดีครับ
ปวดหัววันนี้
เจอกันแล้วปวดหัวเลยวะ
ใช่
นะ
โรงเรียนปวดหัวมากเลยอะ
เป็นอะไรลูกไปทำไมอยู่โรงเรียน
ยายนอนปวดหัว
ฮะ
ยายนอนปวดหัวด้วย
เหรอ นี่ครับ ปลายเท้าปลายเท้าอย่าจม สวัสดีครับ <laughs> ครับผมครับมา ครับ สวัสดีค่ะ
รถหนูสวยไหมคะ
สวยค่ะสวย
ไปโรงเรียนมา
ไปโรงเรียนมา อ่ะ10 ครั้ง นี่ครับพอมาถึงพักเหนื่อย ไปกลับนะเตะขาแรงๆลูก เตะเท้าแรงๆขยับเท้าตรงๆ เท้าตรงๆเท้าตรงๆ <laughs> ไป โอมโอม โอมอย่าให้ขาจมน้ำนะช่วงปลายๆอ่ะ ปลายเท้าขึ้นหน่อย พร้อม อึ๊บ นี่ครับ เราต้องใช้บอร์ดประคองตัวให้ลำตัวเราลอยก่อนนะครับ ฝึกการตีขา ฝึกการเตะขาให้ชินนะครับ ครับ ท่ากรรเชียง ฝึกเตะขาให้ชินนะครับ